เราจะเอาทุเรียนไปทำอะไรคะ
แจกลิงทุเรียนชอบเว้ย เอาละครับตาสว่างตาสว่างเฮ้ย ครับ โอ้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปให้อาหารลิงที่เขาสามมุขกันนะคะ เราจะมีเพื่อนร่วมทางนะคะ คือ น้าเจาะแล้วก็ น้าแอฟ
นะจ๊ะ
แล้วก็ น้องเหม่งนะคะ
ว้าว
แล้ววันนี้คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ คือเราจะซื้อผลไม้คนละอย่างค่ะ เพื่อไปให้
ทุเรียนค่ะทุเรียน
อาหารลิง
ทุเรียน1,000 ลูก
โอ้โห วันนี้นะเจาะจะเอาเป็นผลไม้อะไรคะ
ผมเหรอผมว่าน่าจะองุ่นแหละมั้งผมว่า
น้าแอฟจะเป็นทุเรียนใช่ไหมคะ
ผมจอง
เงาะค่ะเงาะเงาะ
ก่อน
อ๋อเงาะ
ทุเรียนไม่มีตังค์
น้าเหม่งเอาเป็นอะไรคะ
ขอสปอนเซอร์สนับสนุนทุเรียนให้ ลิงลิงนะคะ
ก็ดีเลย
เดี๋ยวนะคะเราจะไปที่เขาสามมุขชลบุรีกันนะคะเราก็จะเริ่มเดินทางกันแล้วค่ะ
น้ำมวย
นั่งทำอุปกรณ์อีกแล้วนะคะทุกคน
นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ๋า มาเราจะมาดูกันแข่งกันนะคะว่าใครจะได้
เราต้องคอยดูกันนะคะทุกคน
ลองโหวตกันมาค่ะคอมเมนต์มาค่ะคอมเมนต์
ครับเพื่อนๆ ชาวทะโลฟิชชิ่งทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่องเจ๊าะแจ๊ะ channel นะครับวันนี้เราออกมาตกปลา เส้น
เส้นสุขุมวิท
เลียบคลองสุขุมวิทนะครับแต่เข้ามาในซอย มันจะเป็นคลองคู่ขนานกับคลองสุขุมวิท ที่จะไปออก ชลบุรีได้ เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเว้ย รายการอาหารเว้ยเย็นตาโฟก็มีเว้ยเฮ้ย
รู้สึกการตกปลาของทุกครั้งก็ต้องมีของกินตลอดเลยนะคะ
โอ้โห มีคนขายไหมเนี่ย
เดี๋ยวมัน
ออกมาสัมผัสกับสายลมแสงแดด
เสียงอะไร
ธรรมชาติ
ลาบไหม
เขากั้นทำไมไม่พี่ทางไปได้ไหม
ไปได้ครับ
อ๋อ
ทางมันมีล้มนะ
มีหลุม อ๋อครับขอบคุณครับพี่ ตัวดิ
ดูกันต่อไปนะคะทุกคน
ทางกำลังก่อสร้างนะครับ และนี่ก็คือร่องน้ำ ระวังหมากัดเฮ้ยป้ายเลยระวังหมากัด
นี่นะคะคือน้าตั้มแล้วก็ทำการตกปลานะคะ ชุดเดิม เบ็ดคันเดิม ดูกันนะคะว่าวันนี้จะมีการฟู่ของเบ็ดอีกหรือเปล่า นี่นะคะ ตก น้าตั้มคิดว่าวันนี้จะได้ไหมคะ
การตกปลาเราไม่ได้อยู่ที่ว่ามันได้หรือเปล่านะครับ คือ มันก็เหมือนการเดินทางเลยครับบางทีจุดหมายมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรเท่ากับรายละเอียดระหว่างการเดินทางหรอก
พูดดีค่ะ
คือเรามาเพื่อเราได้สัมผัสกับธรรมชาติ ไอ้เรื่องปลาได้หรือไม่ได้นั้นน่ะ ก็คืออยากได้แหละแต่มันไม่ค่อยได้ ก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน
พูดได้ดีมากเลยค่ะ
หาวิธีวันนี้เราจะตามติดชีวิตน้าเหม่งนะครับ น้าเหม่งวันนี้ออกมาตกปลาออกหมายตกปลาเขากำลังไอ้เหม่งมึงจะทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ทำอะไร เนี่ยข้ามคลอง
กินอะไรคะ
พิทาชิโอกับ ดิวเบอรี่
อร่อยไหมน้ำเอง ตอนนี้ในหัวมีภาพอะไรขึ้นนะคะ ที่หิวอยู่ ที่พูดตอนเมื่อสักพักอะค่ะ
อืม
ว่ามาค่ะ น้ำเองบอกว่าอยากกินส้มตำเผ็ดๆใช่ไหม อันนี้น้าตั้ม
ดูมัน
น้าตั้มฝ่ายใหญ่
ว่ายังไง มีหางสีเอียง
หาที่กินข้าวทีสิคะ หิวมากเลยค่ะ
หาอยู่
ตอนนี้เราก็หาร้านกินข้าว
เก็บไม่ได้
นี่พันหมู
นะคะ และแล้วร้านทุกร้านที่เราขับผ่านมาก็คือปิดทุกร้านค่ะ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือส้มตำไก่ย่าง
น้ำตกลาบ
ใช่ น้ำตกลาบ
ต้มแซ่บ
ส้ม
ใช่ เราต้องมีความนัว
ได้ผงชูรสเยอะๆ
ใช่
จัดไปผมจะลด5 บาทใส่ให้หมด
กินไปต้องกินน้ำตามประมาณ
ผิวจะได้ดีกินน้ำเยอะ
สองกระติก
ใช่ คอหมูก็แบบมันๆเพิ่มคอลลาเจน
อู้ ดีไส้ทอด
ใช่ไหม
ใช่ มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> หิวไม่ได้คิดถึง
พูดไม่เพราะเลยแดก
โมโห
พูดทำไมไม่เพราะล่ะ ช่องเราต้องเป็น ตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนนะเข้ามาดูแล้วก็กด subscribe
มาชลบุรีนะคะ ข้าวก็ไม่ได้กิน
ร้านผลไม้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเลือกซื้อผลไม้กัน ว่า ผมว่าวันนี้ผมว่าจะเหมาทุเรียน
รวยรวย
โลเท่าไหร่ครับ
ก้านยาว200
เอาไหมกินไหม
ถ้าพี่ตั้มเลี้ยงก็กิน เอาทุเรียนไปทำอะไรคะ
แจกลิง เรื่องไม่เป็นแล้วดิ เอาแบบ
นะ
อันนี้น้ำเหม่งก็จะมาเลือกผลไม้ที่น้ำเหม่งจะใช้ ในการแข่งขันในวันนี้นะครับ
แตงโม20 บาท
พอเหรอน้ำเหม่ง
หนึ่ง ไม่พอ
เอาสอง
รถไฟก็แกะไว้เลย
ครับเอาอ้วนเองไม่เอาสับปะรดเหรอไม่มีเหรอ ตอนนี้เราก็มาถึง ทางขึ้นเขาสามมุขแล้วนะครับก็จะมีร้านขาย ผลไม้ที่เอาไปให้ลิงกล้วย มีข้าวโพดถั่วฝักยาวอะไรหลายอย่างเลยนะครับ แต่โอ้โหกล้วยเขียวปีเลยไม่น่าจะ
นี่ปะร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
ได้ไหมได้
เอากล้วยค่ะเอากล้วยพวงหนึ่งค่ะ
เอากี่พวงคะ
พวงเดียวค่ะ สองเหรอ
สองพวง
เอาสองค่ะ
หมูตาหน่อย
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เตรียมพร้อมนะครับ
มองเว้ยมอง
เงาะ
ครับระหว่าง ตอนนี้ประชันกันระหว่างเงาะกับกล้วยนะครับโดดขึ้นมาแล้ว
มา
ข้างหลัง
เฮ้ยเอาไปแล้วไม่ทันขายไม่ทัน
มานี่ กล้องนี่ครับถ่ายฮะเอาใหม่เอาใหม่
ไม่เอาเหรอ กินแตงกวาเหรอชอบกินแตงกวาเหรอ
โธ่ อันนี้
เฮ้ย
เอ้ยเงาะกินไปแล้วครับหนึ่งลูกนะฮะ
เมื่อค่าเฉามาก
กล้วยยังเป็นหมันอยู่นะครับ
เตรียมว่าเงาะดีเงาะดี
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงแข่งขันกันอยู่เอาน้ำเหม่งเป็นไง
เงาะไปอีกแล้วครับเงาะไปอีกแล้วครับเงาะไปอีกแล้วครับ
โอ้โหเงาะมันจะหมดเลยเว้ย ไอ้เหม่ง
หมดแล้วเรามากินแต่เงาะแอปอ่ะดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
แอปไป
ถึง โอ้โหถึงเรา เฮ้ยโอ้โห
ชอบอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ดูกล้วยฉันเฉาอ่ะ
เนาะ
ลิงมันต้องกินกล้วยนะ
เอ้า
กล้วยฉันเนี่ยกล้วยฉันเอาไหม
นี่อ่ะ
เอาอันนี้
แตงโมดิแตงโมดิ
แตงโมดิไม่เอา
นี่แหละครับ ปิดแอร์ก่อนปิดแอร์ก่อนให้กลิ่นแรง
พี่ตั้มเอาเม็ดลงด้วย
ที่แม่งมองทุเรียนนี่
เอาเม็ดขึ้นเอาเม็ดขึ้นก่อนนะ
เอาเม็ดขึ้นนะพี่ตั้มนะ
แม่งมันเมินอ่ะ
เฮ้ยเอาไม้มาจิ้มดิ เอาไม้มาจิ้มทุเรียนหน่อยเร็ว
มองเว้ย ไอ้เหี้ยคายเลยทิ้งมันอ่ะ
เมงเอาเงาะยื่นดิ
อ่ะทุเรียนครับอันนี้ทุเรียนปั๊บ
เออกิน
เอาให้มันมา
เฮ้ย ทุเรียนชอบเว้ย เอาละครับ
เฮ้ยตาสว่างมันตาสว่าง
เฮ้ย ตาดูแววตา
ต้องทุเรียนต้องทุเรียน
ต้องทุเรียนแล้วล่ะ
เฮ้ยดูตาดูตาดิดูดิ
ให้มันคงว้าวอะเนาะ
แอบ ดูดิ
มันคงว้าวมันเนาะ
เฮ้ยจ้องใหญ่เว้ย
อ่ะ ปั๊บ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยว้าวว่ะเฮ้ยเฮ้ย
มันคว้านะมันคว้านะเร็วๆ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันว้าวเว้ย เอาละครับเราพอจะเห็นผู้ชนะแล้ว อันแน่
ที่รู้เราสองคนไม่ได้เลี้ยงแล้วแหละหมูกระทะ
โอ้ย
พี่ตั้มเนี่ยมันอันนี้
เอ้ยข้ากินมันทำไมห่วงข้า ขอกินบ้างเดี๋ยว เอ้ย
เอ้ยมองหน้ามองหน้า
มองหน้าเว้ย แบ่งกันเดี๋ยวนะ อัพโอ้ย
ปล่อยปิดกระจก
เอ้ย
ปิดเดี๋ยวมันคว้า
ยึกจะต่อยกูเหรอ กูให้แดกจะต่อยกูอีกลิงชอบกินทุเรียนนะครับ
เฮ้ยมันกินมันเป็นกินเป็นดูดิ
เฮ้ยมันกินแบบว้าวมากอ่ะ
รถคันเมื่อกี้มองเอาทุเรียนให้ลิงกิน
โอ้โหมึงได้กินก้านยาวไหมเนี่ยกูยังไม่ค่อยได้กินเลยเนี่ย
โอ้
เฮ้ยกินเกลี้ยงเลย
ฟิน
ดูดิ
เฮ้ยมันทำหน้าฟินเว้ย
โอ้เกลี้ยงเลย
เฮ้ยเอาอะไรอีกเอากล้วยมา
พอแล้ว
เงาะเอาเงาะเอาเงาะให้มัน
เอากล้วย กล้วยเสียเหมือนกันเผื่อมันชอบ
เอา
ลองนี่ลองกล้วยดิอ่ะ
เอา
กล้วย
ฉันให้กล้วย
อ่ะกล้วยอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เอ้ย
ขู่จะกัด
ไม่เอาอ่ะ
เอาเงาะดิ
โอ้โหไม่มีเยื่อใย
โอ้ เอาเงาะเอาเงาะเอาเงาะ
พี่รู้ชะตากรรมพี่แล้วว่าพี่ต้องโดนแน่เลย
กับกล้วยเลย
เอาเงาะไอ
อ่ะ อ้าวเงาะกินเลย
เอาเงาะไอ้ชนะ เมฆแตงโมเองดิพี่ต่อแตงโมให้มัน
เอาแตงโมอีกแตงโมมา
เราจะได้รู้นะครับว่าวันนี้ใครได้เลี้ยงหมูกระทะ
แตงโม เอาละครับ
ไม่เอาโอเค
โอ๊ย
ไอ้ไข่มึงเอานี่ไป
อ่ะ ของเนี้ยกินนะน้อง อมไหมอมไหม
ไอ้ตามไปจะไป
มากินพรุ่งนี้บ้าง
สงสารตัวนั้นน่ะหน้าแม่งจ่อยเลยอ่ะ
เขาไล่ขับมาเหรอ
เออมันจะขึ้นมาหาก็นี่จ้า
อ่ะ แอปไหน นี่ของน้องเหม่ง
ต้องไล่ไอ้ตัวนี้ลงได้เนี่ย
โอ้ยดู ตัวนี้โอ้โหไม่รู้อ่อนดูโคตรนมมันอะ
เฮ้ยมันมาเดินกัด เอากล้วยไปให้มัน บำรุงนม
บำรุงนมหน่อยเร็ว
มันแสบไหมล่ะหนอ
ไอ้ตัวนี้แหละ ที่ไล่กัดเขา
ทำไมต้องกัดชาวบ้านเขาล่ะฮะ
ครับใครไหมปะวะ
ของเองเปล่าลืมเอาเบรกขึ้นเปล่า
พัดไปไม่ถึง แล้วเคยได้กลิ่นพัดไปกับตัวเนี่ยรถพี่โต้
มันคือกินอะไรอ่ะกินไอ้นี่ป่ะ
เอาไป เงาะขายดีนะวันนี้เงาะขายดีเฮ้ยมองถุงมองถุง
ลงไหมลงไหมน้ำเองลงนี่ไหมรถ
โมก็ไม่กิน
อะไรเอาดิพี่ให้
อันนี้นี่
อ่ะ
แตงโมจะหยิบ
รถถังเลยแม่ง
<laughs>
ที่เขาสามมุขคนก็ยังเยอะอยู่รถก็ยังมีแบบเยอะอยู่นะ ค่ะเขาสามมุข
เอาทำไมฝั่งทะเลฝั่งนี้มีน้ำวะน้ำขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นแล้วทางนี้มันลึกไง
ใช่
นี่ไอ้หน้าลิง
ผู้คนก็เยอะๆนะคะแต่เราไม่ลงไปนะคะ เพราะรถเยอะมากแล้วคนก็เยอะ เราก็เลยแค่ถ่ายรูปชมวิวไปแค่นั้น
นี่ครับ เราไม่กล้าลงเลยครับคนอื่นเขามามีแต่เมียสวยๆครับไม่กล้าลงเลยครับ
ตบปากเลย มองใหม่
ไม่กล้าลงครับเมียคนอื่นสวยครับ
ปีหน้าตัดแว่นเลยปีหน้าตัดแว่นเลย ตาไม่ค่อยดีอะเราอะ
ขอเป็นเหล้าขาวทั้ง2 ขวดนะ
นี่นะคะแล้วเราก็จะกลับกันแล้
ฉันจะได้มองเธอสวยขึ้นมาบ้างที่รัก
ว ศาลเจ้าแม่เขาสามมุขจ้า แต่ลิงตรงนี้ไม่มีอ่ะวันเนี้ย ทุกที่จะมีนะหรือแดดมันร้อน
นี่ไงเนี่ยมีตัวนึงเนี่ย
นู่นนอนอยู่ตรงนู้น
นี่ลงมา
เราจะมีเงาะกล้วย แตงโมที่เหลือจากการให้ลิงที่ข้างบนเขาเมื่อสักครู่นะคะ เราพยายามจะเข้ามาหาลิงแต่ลิงหนีเรานะคะ
นี่ลิงอยู่นู่นนู่นนู่นไปไหนล่ะ นู่นนู่น
ฮะ มันไม่กินแล้วเราเฟี้ยงอันเนี้ย
มันชอบกินเงาะลองดูเผื่อมันกิน นี่แต่โดยดี โอ้โหท่ามึงนี่เหมาะมากเลยปลาดูมันทำท่าดูมันจะจับไว้ แหมมุมกล้อง มุมนี้มันได้เหลือเกิน โอ้โห ตัวนิดเดียวกล้วยใหญ่มาก ป้าบ นี่
ตรงนู้นนะ
ไอ้กล้วยใหญ่ <laughs> ก็ดูเลย ดูมันทำท่าถือ
โอ้ฟินฟิน
มุมกล้อง อย่าไปคิดมากนะครับมันแค่มุมกล้อง
กล้วยก็ไม่กินหรอกไม่ห้ามไหม เอาไหม เอา
เจ้าลิงน้อยกล้วยใหญ่
ไม่เอา
นี่ครับผมเจ๊าะแจ๊ะ channel ของเราคือมันเป็นช่องตกปลานะครับจริงๆมันไม่ใช่ว่าช่องท่องเที่ยวนะ เราก็ต้องมาดูนี่ครับเยอะแล้ว
ผมข้างตรงนู้นน่าถ่ายรูปอ่ะ
มาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห มันเริ่มเลยครับถุงพลาสติก โอ้โห ลิง โอ้ยน่ารักเอ้ยดมด้วยเว้ย เกาะแข้งเกาะขาน่าสงสารโอ้ยไม่เอาไม่เอาไอ้หน้าลิง มันก็เป็นขยะอะไรอย่างเงี้ย
เอาก็ทำไงมันดึงอ่ะ
โอ้โหไอ้ลิง
มันมีไม้แหลมด้วยอ่ะจะเอาคืนได้ไงอ่ะ
ลิงมาเฟีย กระชากถุงไปเลย
โอ้ไปกินอย่างนั้นหรอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาไปเก็บถุงมัน
อ๋อ
มันจะฟินกันไปแล้ว
นี่ดูดิ ไล่ตัวอื่น เก๋าซะด้วยนะตัวนี้
แม่มันเอาถุงไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวให้มันกินหมดก่อนค่อยไปเก็บ เก๋าเก๋า
ก็เอาถุงมา
เจอขาใหญ่กว่าเว้ยต้องหนีเว้ย แน่แน่ เมื่อกี้มึงยังเก่งอยู่เลย
มันอมไม่เต็มปากนั่นน่ะ
นี่ ไปเก่งกับเขาแต่เวลา
ไม่ได้ไปเก็บถุงมา
<coughs> ไปไล่ตัวนี้แล้วหนีเขา นี่ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นใหญ่สุดนะฮะอันนี้น่าจะเป็นขาใหญ่ตัวนี้ อุ้ย ว่าไงขาใหญ่ โอ้ดูหลังหลังไม่มีขนด้วย นี่ <coughs> เมื่อกี้ยังเก๋าอยู่เลยพอเจอขาใหญ่มาวิ่งมานี่ นี่ ตัวนี้คือไอ้กล้วยใหญ่ เห็นกล้วยเล็กๆเล็กๆกล้วยเล็กๆไม่เอา
ตกใจ
เขาก็เป็นกล้วยใหญ่อันนั้นนั่น
เน่งเข้าตะนู้นด้วย
แตงโมครับครับ อันนี้ที่ชอบที่สุดคือน่าจะเป็นทุเรียนนะครับลิง
ยิ้มยิ้มยิ้มให้เน่งอ่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้มให้น่ารักเฮ้ยยิ้มให้น่ารักดีว่ะ ไม่เอา
หนีก็นะเด็ก
อันธพาลว่ะมันยิ้มไอ้ตัวนี้ยิ้มน่ารักดีว่ะ มันคงขอบคุณเรานะ
เฮ้ยมันเจ็บขา มันเจ็บขา
อร่อยไหม
แคบ
อืม
มันแคบมากเลยลูกพี่ มันแคบ
อืม
แคบแคบแคบอีหลี มันแคบอีหลีอ่ะ
เออ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเข้าพวกเข้าพวก หันหน้ามาเฮ้ยเหมือนว่ะ
แหม เหมือนใคร
โคตรเหมือนเลย
ฮัลโหลอ่ะ
คู่แฝด
มันแคบอย่ามายุ่งกับฉันมันแคบ
อืม อืมชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
มันกลัวมันไม่ใช่
เลิกลักเลิกลักมึงนี่โจทย์เยอะเนี่ยกินไประแวงไป
ไอ้ตัวนู้นน่ะนิสัยไม่ดี ไอ้นั่งอยู่อ่ะ
นี่แซ่บมาก ใหญ่ งำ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 
เดี๋ยวรอให้มัน
ดูดิไอ้ตัวนั้นน่ะที่แย่งถุงไปอ่ะ
เดี๋ยวต้องเอาแอลกอฮอล์ฉีดด้วยนะ โอ้ยโอ้ยแต่โดยดี ชอบนะ เฮ้ยเมงลุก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  มั่งจ้าเย็นจังเลย
เย็นมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปที่เลียบชายทะเล
พ่อ
ไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ สวีทสวีทวันนี้สองคู่
ที่ไหนอะ
นะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ ตอนช่วงเย็น ตอนนี้ร้อนมาก โอเคนะคะ
แยกมายังไม่มีน้ำ
เออ เออ
ก็อาจจะเป็นฝั่งต่ำๆตรงนี้
ต่ำแล้วก็ต่ำยังไงก็
ไปแล้วจ้ารถเริ่มมาแล้ว
ไม่มันจะมีสะพานที่มันต่ำกว่ากัน
ปลาหมึกย่างก็มีนะคะ
หนักตัวข้างหน้า สะพานมันต่ำออกไปเห็นไหมโค้งไปนู่นน่ะ
ปลาหมึกย่างปลาหมึกย่าง
โหหมึกย่างพ่อค้า
อืม จริงเหรอ
โอ้ ออกจากข้อ
ไม่เชื่อ โม้นะโม้เยอะน้ำชาลองน้ำชา เฮ้ยน้ำชาละ จะขับรถถึงไหมล่ะก็จะขำนะ
นั่งขำ
ไหนน้ำกัญชา
นี่ไง
เอออยาก
เฮ้ยลองดิเอาป่ะ
ถ้าชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าแบต